จักนะครับ
ปานซอยไม่รู้จักค่ะ
รู้จักครับ อ๋อ ไม่รู้จักครับ
รู้จัก
ไม่ ไม่รู้จักค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อาร์ พี เค สองหนึ่ง อยากรู้ต้องได้รู้ วันนี้เราจะมาหาสิ่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในเมืองสามหมอกค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงวัดแม่ละหลวงที่เราจะได้คำตอบของสิ่งที่เราอยากรู้กันแล้วค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้ที่จะมาให้คำตอบแก่เราได้ค่ะว่าปางซอยคืออะไรนั่นก็คือพระอาจารย์แห่งวัดแม่ละหลวงแห่งนี้นี่เองค่ะ นมัสการค่ะพระอาจารย์ พระอาจารย์คะปางซอยคืออะไรคะ
ปันซอยนี้เขาจะคือความหมายง่ายคือว่าการตกแต่งเชิงชายเชิงชายของ อุโบสถบ้างศาลาการเปรียญบ้าง ของประเภทนี้มันก็ใช้ตกแต่งเฉพาะที่เป็น ที่เป็นของสูงเนาะ อย่างเช่นเมื่อก่อนก็ใช้ตามวัดแล้วก็ตามของพระราชวังของกษัตริย์ สมัยก่อนสมัยก่อน ถือว่าเป็นเจ้าฟ้าประเภทนี้ แต่ปันซอยนั้นเราทำมันมันมีอยู่ บางทีเราเรียกรวมกันว่าปันซอยเพราะที่มีสามส่วน ส่วนข้างบนเรียกว่าปานทอง ส่วนตรงตรงกลางนั่นก็เรียกว่าทอง ส่วนข้างล่างเรียกว่าปานซอย
ค่ะ
แต่ว่าความหมายจริงคือว่าถ้ารวมกันแล้วก็สมมติเขาเรียกว่าปานซอย แต่ที่จริงในปานซอยจริงคือตัวข้างล่าง
อ๋อ
ตัวข้างล่างจะมีสามส่วน
อืม
ส่วนบน บนเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ส่วนกลางส่วนล่าง อ่าเพราะว่าวัสดุที่เขาทำสมัครแล้วก็จะเป็นวัสดุที่ว่า แข็งแรงปานซอยนี่เพื่อที่จะทำให้ได้ประเภทให้สวยงามนะดูแล้วดูสวยงามให้ดูเป็นศิลปะของไทยใหญ่ นักผสมพม่าแล้วแต่ว่าเราจะเรียกลายแบบไหน ลายบางทีเราก็ชอบสมมติจะชอบเป็นลายเถาวัลย์ เถาวัลย์คือ ต่อกันไปเรื่อย
อืม
ไม่มีสิ้นสุด ทำดอกเดียวก็ทำต่อซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยเป็นลายเถาวัลย์
อืม
แล้วแต่ว่าจินตนาการของแต่ละผู้แต่ละคนจะไม่เหมือนกันบางทีก็ทำดอกไปเฉย
อ๋อค่ะ
แต่ตัวข้างบนนี่เขาเรียกว่า มันเป็นปานทองนี่เป็นสแกะ ทำเป็นแบบ พอต่อลายต่อนั่นแหละแต่ว่ามันจะแตกต่างกันที่ว่า เราจะหาอะไรมาต่อกันทำให้ดูแล้วมันสวยงาม แล้วก็เรามีทำทำถ้าทำแกะเอาเฉยเราจะไม่ดูไม่สวยงามแต่เราจะต้อง วางจุดไข่ปลาตรงกลาง
อืมค่ะ
เดินให้มันสวยจุดไข่ปลาไข่ปลา มันจะสวย
อืม
ในปัจจุบันนั้นมันจะมีอยู่การเดินจุดไข่ปลาก็มีอยู่สองอย่าง เราจะเดินเป็นร่องหรือเราจะเดินเป็นจุด บางคนก็ชอบเป็นจุดบางคนชอบเป็นร่องแต่ว่าที่ว่ามัน ช่างเดี๋ยวนี้จะชอบไวไวก็คือทำจุดไข่ปลาปุ๊บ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 ไปเลยแต่คนสมัยก่อนเขาจะทำเป็นร่องเป็นร่อง
อืม ค่ะ อืม
มันเป็นสวยกว่ากัน ใน ที่จริงเป็นศิลปะที่ว่า ในปัจจุบันนั้นคนทำจะน้อยเพราะว่ามัน มันเป็น ค่าจ้างก็ดีอยู่แต่ว่าการกระทำมันต้องต้องใช้เวลานะ
ค่ะ
อยู่กับที่ แล้วก็ มันยังไง เกี่ยวกับ ฝีมือก็ไม่ใช่เกี่ยวกับมัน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 ทำให้มือของเราเนี่ยมันมันเจ็บเจ็บมากแล้วก็
ค่ะ
มีแผลมากเพราะมัน แต่ว่าการทำปานซอยนั้นเป็นศิลปะที่ว่า ยังไงมันเป็นการ ทำด้วยใจรักนะเนาะถ้าใจไม่รักก็ทำลำบากนะ
อืมค่ะ แล้วอุปกรณ์ล่ะคะอุปกรณ์สำหรับปางซอย
อุปกรณ์นั้นในปัจจุบันนั้นจะมีเลือกเลือกง่ายแล้วเราจะเอาอะไรทำ อุปกรณ์มันมีอยู่สามอย่างด้วยกันเอาวัสดุที่ทำเนาะ
ค่ะวัสดุค่ะ
หนึ่งเป็นสังกะสี สองอลูมิเนียม สามทองเหลือง สามประเภทนี้มันก็อยู่ที่ราคาว่าคนที่สั่งนั้นจะเอาประเภทไหน ถ้าเป็นสังกะสีเราก็จะเอาถ้าว่าให้คงทนอยู่นาน เราก็ใช้เบอร์ยี่สิบแปด ถ้าลงมายี่เบอร์สามสิบ ลองลงมาก็เบอร์ยี่สิบ เอ่อเบอร์สามสิบแล้วก็ขึ้นมาเบอร์สามสิบห้าเบอร์สามสิบเจ็ด ถ้าเบอร์สามสิบสามสิบห้าสามสิบเจ็ดนี่รู้สึกว่าใช้ไม่นานเท่าไหร่แต่ถ้าเบอร์สามสิบหรือยี่สิบแปดนี่ แข็งแกร่ง ใช้ได้นาน ในเบอร์เบอร์ประเภทเบอร์มันแล้วก็มาเป็นอลูมิเนียมก็เหมือนกันมีเบอร์เหมือนกัน
อืม
มีเบอร์ยี่สิบแปดเบอร์สามสิบเหมือนเหมือนกับสังกะสีแต่แต่ว่าเบอร์ของ ทองเหลืองจะแตกต่างจะมีเบอร์สี่ห้าหก
อืม
เจ็ดแปดมันจะเบอร์เบอร์เบอร์ไม่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเราใช้แบบว่า
อืมค่ะ
แล้วแต่ว่าเราจะตกลงราคาขนาดไหนนะวัสดุ
อืม
แล้วก็เป็นวัสวัสดุนี่ก็คือวัสดุที่ทำ อุปกรณ์
ค่ะ
อุปกรณ์ก็จะมี พวก ท่อนไม้เนาะที่เราเจาะ แล้วก็มีค้อน ค้อนเราใช้
อืม
ใช้เหล็กก็ได้หรือว่าจะใช้ไม้ก็ได้ แล้วก็มาเป็นซิว ซิวที่เราทำจากเหล็กจะให้ตีตีเป็นแล้วแต่เราจะเอาแบบไหน
อืม
ใช้ซิวตี ซิวเรากรรไกร
อืม
กรรไกรเพื่อที่ไว้ตัด
ค่ะ
ก็จะมีดินสอ กระดาษ แล้วก็ไม้บรรทัดตลับเม็ดตัวนี้เพราะว่าใช้ ยางลบคนที่ใช้เราเขียนลาย
อ๋อค่ะ
กระดาษกระดาษได้ไว้ใช้เพราะว่าเขียนลอกลายก่อนเขียนลายให้เรียบร้อย เขียนได้เรียบร้อยแล้วก็ ค่อยเอา สิ่วเจาะ
อืมค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ให้ข้อมูลแล้วก็ให้ภาพสวยๆแก่เรานะคะ แล้วก็ให้เรารู้ว่าปางซอยคืออะไรค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้ว่าปางซอยคืออะไร แล้วก็อยากจะมาชมความงามค่ะ ก็มาได้ค่ะที่วัดแม่ละหลวงนะคะตำบลแม่ละหลวงอำเภอแม่ละน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ปางซอยนะคะเป็นสิ่งที่คนรุ่นก่อนสร้างขึ้นมา แล้วเราจะปล่อยให้สิ่งสวยงามเหล่านี้สูญหายไปเหรอคะ
สวัสดี